สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะครับวันนี้อยู่กับเราอู่ต่อรถยกช่างรุ่งอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมินะครับวันนี้กับบรรยากาศฝนก็กำลังตกนะครับวันนี้มาจะให้ทุกคนมาดูนะครับเป็นรถ สไลด์นะครับที่ เรา นะครับผลิตนะครับเป็นรถสไลด์ที่ ทำขึ้นกับรถกระบะนะครับซึ่ง อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเยอะแล้วครับแต่วันนี้เราจะมาให้ดูมาให้ดูงานเราว่าเรามีความพัฒนาไปบ้างนะครับก็ รถสไลด์ของเรานะครับเป็นรีโมทหกช่องนะครับรีโมทเนี่ยหกช่อง นะครับรีโมทก็กด safety เสร็จนะครับ แล้วก็เลื่อนลงเลยฮะมาเลื่อนลงดูมาดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อ่าขั้นก่อนหนึ่งคันนี้เป็นถาดเหล็กนะครับถาดเหล็กพื้นเหล็กนะครับมันจะมีพื้นเหล็กกับพื้นสแตนเลส นะครับ ตัวเดียวครับ ทีเดียวไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรเลย นะครับ ก็จะเป็นทรงที่สวยนะครับแซมไปด้วยสแตนเลส นะแล้วก็ <coughs> สวยๆครับนะครับก็มาดูใกล้ๆครับ มาดูอันแรกก่อนนะครับกล่องเครื่องมือนะครับ กล่องเครื่องมือที่เรามีให้นะครับเป็น กล่องสแตนเลสนะครับ สายรัดล้อทั้งหมดสี่เส้นนะแล้วก็ นะครับฝาปิด ล็อกนะครับอย่างดีนะครับ นะครับก่อนอื่นก็ไปนะครับ ถังลมนะถังลมหนึ่งลูกนะครับถังลมหนึ่งลูกปั๊มนะครับระบบระบบถุงลมสองลูกนะครับ นะแล้วก็โช้คนะครับ ซับแรงนะฮะสวยหนึ่งคู่เลยนะครับถุงลมก็ ถุงลมก็ใช้ในรีโมทครับนี่ นะครับถุงลมก็เราจะกดลมขึ้นใช่ไหมก็กดลมขึ้น เห็นไหมครับ จะปล่อยทิ้ง ก็ปล่อยทิ้งได้ นะครับลมก็จะมีการ ทำงานหรือตัด ต่อเนื่องอัตโนมัติของตัวมันเองนะครับ นับไปดูบนถาด ไปดูบนถาดครับ มาดูบนถาดบนถาดก็ ไม่มีอะไรบ้างมาก บนถาด บนถาดก็เป็นวินลันว่าสิบสองอ่าหนึ่งตัว X แล้วก็สิบสอง X หนึ่งตัวลูกลอกเป็นสไตล์ตะขอนะครับของผมจะทำตะขอหมดเพราะว่าเกี่ยวง่ายใช้ง่ายนะแล้วก็ อ่าสปอตไลท์นี่ก็จะเปิด แบบนี้แหละครับแล้วก็ โลโก้บริษัทลูกค้า ทางร้านลูกค้านะครับรถยกรถไซส์อะไรก็ตามอ่ะนะเราก็จะ ตกแต่งให้อย่างสวยงามนะครับวิธีใช้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากครับก็กดขึ้นเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูครับนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตมาดูฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน นะมาดูว่าฝั่งนี้มีอะไรบ้างนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเห็นชัดมากเลยนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั๊ม เอ ซี สิบสองโวลต์นะครับรางกระดูกงูก็เป็นสแตนเลสที่เราออกแบบปั๊ม เอ ซี สิบสองโวลต์แบตเตอรี่หนึ่งลูก นะครับเห็นไหมฮะฝั่งนี้จะเห็นปั๊มเอ่อจะเห็นถังลมแบบ แบบชัดเจนมาก นะครับการออกแบบดีไซน์งานก็มาตรฐานครับ ไปไปดู ไปดูตอนขึ้นว่าจะ smooth ขนาดไหนนะครับ ง่ายๆครับ เราเป็นอู่ต่อรถยกนะครับชัยภูมิท่านใดสนใจก็ นะครับ ติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่งนะครับ ติดต่อนะครับทาง Facebook ก็ได้ครับ แล้วก็ฝากนะครับกด ไลค์นะครับ ติดตามทาง YouTube นะครับ YouTube อู่ต่อรถยกชัยภูมิช่างรุ่งชัยภูมิ นะ ลงช้าลงเร็วอ่ะโช้คซับแรงมันจะมีที่ปรับนะครับ จะให้ลงเร็วลงช้าเราก็ปรับได้ที่โช้คซับแรง นะครับ พอลงแล้วเราก็ดันเข้า นะครับ เสร็จแล้วก็ปิด safety แค่นั้นนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สวยๆฮะนะท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดรถเป็นรถ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะครับหกล้อ ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบนะติดต่อสอบถามนะ ราคาทรงนี้หมดเลยสวยๆหกล้อก็จะใหญ่ขึ้นนะลักษณะแต่เรื่องงานรายละเอียดแบบนี้เลยครับผมฝากนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่งครับช่างรุ่งรถยกชัยภูมิขอบคุณครับ